อันนี้ก็คือศาสนกิจของหลวงพ่อที่ได้พูดได้กล่าว ให้คณะทาญาติโยมลูกหลาน ได้ฟัง และก็พร้อมกันเองอีกนะหลวงพ่อเองก็อยากจะเล่าอยากจะกล่าวทำไมหลวงพ่อจึงเน้นหนัก แนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นให้กับคณะทาญาติโยมลูกหลานทั้งใกล้ทั้งไกลทั้ง อยู่ใกล้ชิดหลวงพ่อได้ยินได้ฟังแต่ผมหลวงพ่อเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้วก็ เป็นลูกเป็นหลานเป็นเหลนเป็นล่อนหรือว่าเป็นตระกูลมาจากจุดนี้แล้วก็ได้ศึกษา มอบกายถวายตัวเป็น มาตั้งแต่เป็นสามเณรอายุ 11-12 ปี แล้วก็ต้นตระกูลของพ่อแม่ก็เป็นสายหลวงปู่มั่นก็เคยมาอยู่ที่ บ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีมุกดาหาร ทั้งปู่ย่าตายายทั้งปู่ก็ได้บวช เป็นพระ6 พรรษา บวชเมื่อภายแก่จากนั้นท่านก็ได้มรณภาพไป และคุณย่าก็บวชเป็นชีอีกทั้ง30 กว่าพรรษา อายุ80 กว่าท่านก็ได้มรณภาพไปอีกเป็นแม่ชีนะ แล้วพวกอาพวกน้าหลวงปู่จามก็เป็นหลวงน้าเป็นหลวงอา เป็นน้องชายของโยมพ่อนะ ก็ได้บวช ก็ได้มรณภาพไป เป็นที่รู้กันหลวงปู่จาม แล้วก็โยมพ่อของหลวงพ่อก็ได้บวช เป็นพระอยู่กับหลวงปู่ล่า หลวงพ่อก็บวชมาเป็นแต่สามเณรถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ย หลวงพ่อได้มอบ กายถวายชีวิตไว้ในพระพุทธศาสนาในสายศึกษาในสายนี้นะ เพราะในสายของหลวงปู่มั่นนะ เราก็มั่นใจว่าสาย เป็นสายอยู่ในหลักพระธรรมคำสอน สายหนึ่งเนี่ยแต่เราสายอื่นเราก็ไม่ได้ตำหนินะ สายอื่นครูบาอาจารย์องค์อื่นสายอื่นเราก็ไม่ได้ตำหนิ เป็นคนละสายกัน เหมือนคนหนึ่งสาย ทำนา คนหนึ่งสายทำไร่ข้าวโพดคนหนึ่งสายมันสำปะหลัง มันมีหลายสายเป็นข้าราชการเป็นอะไรต่อมีอะไรมันมีหลายสาย แต่จุดประสงค์แต่ละสายก็เพื่อเงิน เพื่อเงินเพื่อยังชีพให้เป็นไป นี่ก็เหมือนกันแต่ละสายก็เพื่อหวังทางพ้นทุกข์ในวัฏสงสาร ถึงแดนพระนิพพานตามแนวแถวที่พระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสได้กล่าวเอาไว้ คือต้องการความพ้นทุกข์ สูงสุดแต่สายอื่นหรือสายแต่ละสาย อาจจะต้องการเงินลาภยศสรรเสริญอยู่ยงคงกระพันชาตรี ก็คงจะมีเหมือนกันนั่นนะเพราะโลกในโลกหาได้อย่างที่ว่านะ จะหาอย่างไงก็หาได้ในโลกนี้ แต่หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นเนี่ยท่านหามรรคผลนิพพานนะ ท่านไปอยู่ในป่าดงพงไพ่ เที่ยวธุดงค์ที่ไหนต่อที่ไหนๆที่เราได้ศึกษา หลวงพ่อก็ได้ศึกษาพอได้ศึกษาแล้วก็ แนวแถวนี้ ท่านก็แนวแถวของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ เดินสายนี้ ออกประพฤติปฏิบัติ มีแต่ รักษาศีล รักพระทุกองค์นะศีลนะอย่าไปล่วงละเมิดนะ ถึงจะเป็นอาบัติเล็กๆน้อยๆเหมือนกับ ผงฝุ่นละอองธุลี มันปลิวเข้ามาหาตาของเรา ทำให้ตาของเราฝ้าฟางได้ <coughs> พอเราผงธุลีเข้าตา เพราะนั้นอย่าประมาท ศีล ที่พระพุทธเจ้าไปศีลอภิสมาจารศีล ในพระปฏิโมกข์นอกพระปฏิโมกข์ที่ศีล ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติแล้วต้องรักษาต้องปฏิบัติ ถ้ารักษาปฏิบัติแล้วเหมือนกับรักษาฝุ่นละอองธุลีไม่ให้เขาไม่ให้ โปรยเข้ามาในตาของเราลักษณะอย่างนั้นแหละ ตาของเราจะไม่ฝ้าฟางเพราะอะไรถ้าหากว่าเราไม่รักษานะ อาบัติเล็กๆน้อยๆเหล่านั้นเข้ามาสู่จิตใจทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองนะ เพราะนั้นต้องรักษา เนี่ยหลวงปู่มั่นท่านสอนอย่างนั้นนะสอนสายของเรา ศีลและวินัย การไม่รับเงินรับทองไม่อะไรลักษณะอย่างนั้นมีมากมายครูบาอาจารย์สายนี้ในรุ่นนั้น ยุคนั้น แต่ก็ไม่ยุคนั้นก็คือเป็นยุคที่ไม่เจริญรุ่งเรืองทางด้านวัตถุนะ แต่ว่าเจริญในธรรม มุ่งมั่นมุ่งหวังในอัตในธรรม ของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น นี่แหละอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งแหละท่านเนี่ยหลวงพ่อก็ได้ศึกษากับหลวงปู่ล่าก็ดีหลวงตามหาบัวก็ดี หลวงปู่จามก็ดีหลวงปู่แหวนก็ดีหลวงพ่อเคยอยู่ และองค์อื่นๆที่ยุคสมัยนั้น เมื่อหลวงพ่อยังเป็นพระน้อยพนมตลอน ไปกราบครูบาอาจารย์หลวงปู่เทศหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่ฉิม หลวงปู่ต่างๆหลวงปู่ฟั่นหลวง ปู่วันก็ผ่านๆแต่หลวงปู่จวนเคยได้ไปอยู่กับท่าน หลวงปู่สิงห์ทองเคยไปอยู่กับท่านหลวง หลายๆองค์ ในยุค ที่หลวงพ่อเป็นพระน้อยประหนมได้เข้าไป กราบไปไหว้ไปได้สัมผัสของท่านไปศึกษา ไปฟังธรรมเทศนาของท่าน นี่มันท่านแสดงธรรมความคิดเห็น อันนี้ก็คือแนวแถวเพราะนั้นหลวงพ่อเองจึงมาถึงจุดนี้เนี่ยจุด โค้งสุดท้ายของหลวงพ่อนะอายุถึง80 ปีไม่ว่าโค้งสุดท้ายได้ยังไงใช่ไหมล่ะ หลวงพ่อจึงรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์น่าจะ ทำเป็น พิพิธภัณฑ์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายทั้งมวล ท่านก็ร่วงโรยไปตามอายุสังขารได้มรณภาพไปหมดแล้วนะ ถ้าหากว่าเราที่อยู่เบื้องหลังได้ศึกษามาไม่ได้ นำแนวแถวของครูบาอาจารย์มา เป็นกุยหมายป้ายทางให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปภายหน้าก็คงจะสุดช่วยรวยแหลมไป เพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ จัดพิมพ์หนังสือธรรมเทศนาของหลวงตา เพราะหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านเป็นมหาด้วยท่านก็ศึกษา ในแนวแถวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นด้วย ครูบาอาจารย์ทุกองค์ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลวงตาหลวงปู่ล่า หลวงปู่ล่าเนี่ยเคยอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดจากนั้นก็ท่านได้ศึกษาได้ฟัง มาอยู่กับหลวงตามหาบัวที่วัดบ้านห้วยทรายอำเภอคำชะอีขึ้นท่านขึ้นมาจากภูเก็ตนะ ที่ไปอยู่กับหลวงปู่เทศที่ภูเก็ตและท่านขึ้นมา อยู่ที่กับหลวงตามหาบัว 2-3 พรรษาท่านก็มา แนวปฏิปทาของ องค์อื่นๆถ้าอยากจะศึกษาเนี่ยเรื่องแนวปฏิปทาหลวงปู่มั่น หลวงตามหาบัวเนี่ยยึดแนวแถวหลวงปู่มั่นได้มากที่สุด ท่านมอบกายถวายตัว ยึดแนวปฏิปทาของหลวงปู่มั่น ได้มากกว่าทุกองค์หลวงปู่ล่าแล้วพูดให้หลวงพ่อฟังแล้วฟังอีกนะ พอหลวงพ่อเองเป็นสามเณรก็เลยปักใจ จากนั้นหลวงพ่อก็ได้มาอยู่กับหลวงตาพอมาอยู่หลวงตามหาบัวหลวงปู่ล่าก็ยินดีปรีดาเห็นด้วย เหมาะสมที่ ถ้าไปที่อื่นนะท่านคงจะว่าให้อยู่ แต่ถ้ามาอยู่กับหลวงตามหาบัวเนี่ยท่าน ยกมือให้ ยกมือให้เลย เห็นด้วยอย่างสุด อย่างมากสุดความ สุดหัวใจของท่านหลวงปู่ล่านะ เพราะท่านเคารพหลวงตาเนี่ยหลวงปู่ล่านะ นี่แหละอันนี้ท่านก็คือ ถ้าจะว่าไปกับหลวงพ่อเองกันในฐานะที่เป็น ลูกเป็นหลานในยุคนี้สมัยนี้ก็จะศึกษาแนวแถวของครูบาอาจารย์ ท่านสอนยังไงสอนให้และเคารพเรื่องศีล และก็สอนเรื่องสมาธิ ให้ยึดพุทโธเป็นหลัก การภาวนาพุทโธนะ แล้วก็เดินทางวิปัสสนาปัญญาเดินยังไงสมถะ ทำจิตใจให้สงบเมื่อจิตใจสงบแล้วเดินทางวิปัสสนาแยกแยะ เพราะร่างเพราะจิตใจของเราเนี่ยมันหลงอะไรจิตใจมโนมันหลงอะไรหลงร่างกายเป็นอันดับแรก พอหลงร่างกายตัวเองแล้วก็หลงร่างกายคนอื่นหลงหญิงหลงชาย จากนั้นก็หลงลาภยศสรรเสริญ หลงไปทั้งหมด ถ้าเราเป็นพระนี่ก็หลงวัดวาศาสนาหลงลูกศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ที่เขามาเคารพนับถือเลื่อมใสมันหลงร่างกายตัวเองก่อน ถ้าไม่มีร่างกายจะไปหลงนั้นก็ไม่ได้ ต้องพิจารณาร่างกาย ร่างกายมันมีอะไรบ้างในร่างกายของเรามีเกศาผมโลมาขนนขาเล็บ อาการ32ในร่างกายให้แยกแยะ ดูจากนั้นก็พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง มันไม่น่าจะมีมันไม่น่าจะลุ่มหลงมัวเมากับร่างกายตัวเอง เมื่อพิจารณาร่างกายเห็นตามความเป็นจริง ต่อไปภายภาคหน้า ร่างกายนี่ก็จะต้อง ไหลลงสภาพลงสู่ดินน้ำลมไฟตายสภาพไปเป็นกระดูกไป อยู่ในหงซุยไปหมดไปหมดสภาพไป เนี่ยร่างกายของเราทุกคนเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้ก็คือ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านยึด พระพุทธเจ้าเป็นกฎเกณฑ์เพราะพระพุทธศาสนาท่านก็บอกว่า ผู้ใดที่เข้ามาบวชในพุทธศาสนาเนี่ย ท่านก็สอนไม่ให้หลงกายอย่างที่ว่า ให้กรรมฐานห้ากับพระที่เข้ามาบวชใหม่สามเณรที่บวชใหม่นะ เกสาโลมานาคาทันตาตะโจตะโจทันตานาคาโลมาเกสา อนุโลมปฏิโลม แล้วก็ไปพิจารณาเนาะ อันนี้วันนี้มีเวลาน้อย ให้เพียงแค่นี้ก่อนให้พิจารณาอย่าไปหลงร่างกายนะ ต่อไปภายภาคหน้าให้ศึกษา ให้พิจารณาในจุดนี้นะ อันนี้ก็คือหลักธรรมเป็นหลักกฎเกณฑ์ของ หลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ นี่แหละอันนี้คล้ายๆเขาว่า ต่อมากันนี่แหละหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่น ท่านก็ไม่ได้เน้นหนักเรื่องผ้าเจียดผ้ายัน อยู่ยงคงกระพันชาตรีไม่มีในสายในลูกหลานนะ ไม่มี รูปเหรียญ สายหมู่นะไม่มี แต่น้ำพุทธมนต์ท่านก็ทำอยู่มีความจำเป็นก็ทำก็ไม่ใช่ทำพร่ำเพื่อ ท่านก็มองเห็นว่าพระพุทธเจ้าเสด็จ ใส่มาสมัยนั้นบ้านเมือง วิบัติเมือง เมืองเวสาลีนะ พระองค์ก็ได้ทำน้ำพุทธมนต์ เราจะปฏิเสธว่าไม่ควรจะทำก็ไม่น่าจะถูกนะ และก็ควรจะทำตามแนวแผนแต่อย่าไปให้มัน เลอะเทอะเลอะเลือนจนเกินไปอย่าไปมุ่งหวัง หนามมนจนเกินไปก็ไม่น่าจะถูกแต่ว่าที่จะปฏิเสธเลยก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะมันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจส่วนหนึ่ง อันนี้ท่านก็ทำอยู่นะลูกหลานแต่หลวงปู่ล่าไม่ค่อยทำง่ายๆนะหลวงตามหาบัวก็เหมือนกันนะหลวงพ่ออยู่กับท่านนะ อันนี้ก็คือเล่าเก่าๆแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์ให้ฟัง แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อหลวงปู่มั่น ไปพระราชทานเพลิง ไปประชุมเพลิงนะ หลวงปู่ขาว ที่วัดเลียบเมืองอุบล ที่ประชุมเพลิงหลวงปู่ขาวหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นก็ไปนะ อายุท่านก็70 กว่าปีนะ สมัยนั้น ไปนั่งรถไปที่นั้นนะไปคือไปรถไปลงที่บ้านต้อง จากนั้นท่านก็เดินทางเข้ามา อำเภอนาแก อำเภอนี่แหละ บ้านหนองผือนาในหลวงตาออกไปรับ ตอนหลวงปู่มั่น ไปชุมเพลิงหลวงปู่เสาหลวงตามหาบัวเฝ้าวัดนะหลวงตามหาบัวไม่ได้ไปด้วย ท่านก็ออกมารับหลวงปู่มั่นอยู่ทางบ้านฝั่งแดง พอกลับเข้ามา ก็เดินทางกลับเข้ามาถึงบ้านหนองผือนาใน สมัยนั้นนะ หรือบ้านตรงโขกก็ไม่ทราบเหมือนกันหลวงพ่อก็จำไม่แม่นตรงนี้นะ มันน่าจะเป็นหนองผือนาในมากกว่านะหรือบ้านตรงโขกก็ไม่ ท่านจำตรงโขก จำธรรมศาหลวงตาจำพรรษาหนึ่งที่นั่น จากนั้นท่านก็หลวงปู่มั่น ท่านก็อยู่ที่บ้านหนองผือนาในเป็นเวลา6 7 8 ปีนะ ตอนอายุถึงท่าน80 ปีท่านมองดูแล้วชีวิตของท่านเนี่ย คงไม่รอดละคราวนี้อายุ80 ปีนะลูกหลานนะหลวงปู่มั่นนะ ท่านป่วยสุขภาพของท่านกับอาหารยุคนั้นสมัยนั้นก็ มันมีแต่ หน่อไม้หน่อน้ำ อาหารป่าไม่มีอาหารเสริมทางเหมือนทุกวันนี้นะ ทุกวันนี้มียุงมียาแพทย์แผน ปัจจุบันมียาอะไรต่อมีอะไรเครื่องอาหารก็อาหารการบริโภคก็สมบูรณ์ แต่สมัยนั้นมีแต่ อาหารป่าอาหารดง หน่อไม้หน่อน้ำเห็ดพวกเห็ดพวกหาวไปตามภาษา พอหลวงปู่มั่นก็เลยตัวผอมเหมือนหลวงปู่ล่าหลวงปู่หลวงตามหาบัวว่านะ พอหลวงตาอายุ80 ปีท่าน คิดถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะหลวงปู่มั่น ร่างกายของท่านนี่ผอมไม่เหมือนเราแต่เราเนี่ยอายุ80 ปีเราก็ยังแข็งแรงยังไปที่ไหนได้แต่หลวงปู่มั่นโอ้ท่านทรุดโทรมมากๆนะ ร่างกายของหลวงปู่มั่นเนี่ยนี่หลวงตามหาบัวเล่านะ แต่ทีนี้พอหลวงตาปู่มั่นก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะ ท่านก็รำลึกถึง หลวงไปงานหลวงปู่เสานะ ไปหลวงปู่เสาพอประชุมเพลิงหลวงปู่เสา ทั้งขี้เถ้าก็ดีทั้งกระดูกอัฐิธาตุของหลวงปู่เสาก็ดี ทางคนก็ต่างแย่งกัน ต่างคนต่างมา ต่อมาท่านก็ทราบข่าวว่ากระดูกหลวงปู่เสา ลูกศิษย์บางกลุ่มไปบด <laughs> กระดูกหลวงปู่เสา บดก็มาก็ ทำเป็น เหรียญ ทำเป็นเหรียญทำเป็นพระ บางคนก็ จำหน่ายจ่ายแจกขาย ขายรูปขายเหรียญ มันเป็นเงินเลยแต่นี่ พอประกาศไป แต่มาถึงหูมาถึงหลวงปู่มั่น เขามันความลับมันไม่มีในโลกใช่ไหมการทำสิ่งไหนก็ตาม เขาก็มาส่งข่าวมาบอกกล่าวมาโอ้ กระดูกของหลวงปู่เสาเนี่ย เขาป่นแล้วกระดูกแล้วทำเป็นพระธาตุเป็นอะไร เป็นรูปเป็นเหรียญไป หลวงปู่มั่นได้ยินเท่านั้นแหละ พอท่านป่วยมากๆเข้ามา อะไรอย่างท่านเทศนะ โอ้โหหลวงปู่ล่าเนี่ย หลวงตามหาบัวเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ทำไม นี่นะในประวัติหลวงปู่ ในประวัติหลวงปู่ล่าเนี่ยได้อ่านดูสิก็ได้หลวงปู่ตามหาบัวก็พูด ท่านยึกไหลทันที พวกลูกศิษย์ลูกหาที่มานั่งอยู่ล้อมรอบเราเนี่ยเราไม่ได้ไว้ใจนะ เมื่อเราตายเมื่อไหร่พวกนี้แหละ มันจะปนกระดูกเราขาย <laughs> มันเหมือนหมา <laughs> มันกินกระดูก มันไม่เอาธรรม ถ้ามาเขามาศึกษาเอาธรรมต้องฟัง เราเทศนาว่าการอะไรแนะแนวนั้นให้ฟังต้องฟัง อันนี้มันไม่เอาไม่เอาธรรมนะมันเอากระดูก โอ้โหหลวงปู่มั่นพูดอยู่หลายวันนะ แต่หลวงตาก็ดีหลวงตาปู่ล่าก็ดี ข้าพเจ้าจะไม่เป็นหมาข้าจะเป็นเอาธรรมเท่านั้น <laughs> หลวงปู่ล่านะหลวงตามหาบัวก็เหมือนกัน ที่เป็นลูกศิษย์นะพอได้ฟังเต็มหูแล้วหลวงปู่มั่นพูดอย่าง เข้มแข็งมากเหมือนกันที่วัดบ้านหนองผือนาในครับ อันนี้หลวงพ่อกัน ได้ยิน <laughs> จากครูบาอาจารย์ปากจากปากท่านโอ้หลวงพ่อก็ฟังแล้วก็ซึ้งอีกเหมือนกันนะ ท่านั้นหลวงตาปู่ล่าเนี่ยพอมรณภาพหลวงปู่ล่าไม่ยอมแตะกระดูกของหลวงปู่มั่นนะ เราจะเอาแต่ธรรม แต่หลวงตามหาบัวเนี่ยไม่เอา <laughs> ไม่เอาเหมือนกัน พอต่อมาท่านภาวนาที่วัดดอยธรรมเจดีย์หลวงป่าตามหาบัวนะแต่หลวงปู่ลาดไม่เอาเลยนะ ตลอดชีวิตเลยหลวงปู่ลาดนี่รู้สึกว่า <laughs> เด็ดเดี่ยว แต่หลวงตามหาบัวพอท่านภาวนาได้สำเร็จมรรคผลนะว่า โอ้อย่าสุดโต่งขนาดนั้น อธิธาตของพระพุทธเจ้าก็ดี ท่านก็ได้นำอธิธาตมาประดิษฐานให้คนกราบคนไหว้ก็เป็นสิริเป็นมงคลของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ในหลักธรรมคำสอนกับถูปรหะบุคคล บุคคลที่จะสมควรที่จะสร้างสถูปและเจดีย์ไว้ในทางสีแพ่ง เราจะ สุดโต่งอย่างเดียวก็ไม่น่าจะถูกนะ หลวงตามหาบัวก็โค้งโน้มน้าว ได้รับกระดูกของหลวงปู่มั่น เมื่อมาอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดนะท่านก็เลยรับจากนั้นกันนะ แต่ท่านยังให้ความเคารพเนี่ยนี่แหละอันนี้ หลวงเรียกว่าสรุปแล้วก็คือ สายหลวงปู่มั่นของเรานะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรานะ ไม่มีสายหมู่นะ รูปเหรียญท่านไม่ได้ส่งเสริมให้ส่งเสริมแต่ธรรมะภาคปฏิบัติเรื่องศีลสมาธิปัญญา เพราะนั้นหลวงพ่อจึงว่าแนวปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น หลวงปู่เทศก็เหมือนกัน เขามาทำเหรียญฟังได้ลูกศิษย์ลูกหาพอทำเสร็จแล้ว ท่านเรียบรวบรวมมาเก็บหมด มาใส่ในกุไว้หมด <laughs> ไม่ให้แจก รอปูนซีเมนต์หุ้มไว้หลวงปู่ล่าก็เหมือนกัน ใครมาทำเหรียญพวกยึดหมด เอาเก็บไว้ในแท่นพระไว้แท่นรูปหลวงปู่หลวงหลวงปูนซีเมนต์อัดไว้ ห้ามแกะห้ามแตะห้ามต้องอีกต่างหาก <laughs> แต่พอช่วงหลังๆก็มีแต่พูดทำท่านก็ไม่ว่าเลยเพราะท่านจากไปแล้วใช่ไหมล่ะ แล้วก็ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวก็ไม่มี แต่ว่า สมัยสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่ ปฏิปทาสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นที่วัดสุทธาวาสนะ ท่านองคมนตรีดร.เชา ท่านก็บอกท่านอาจารย์ ผมอยากจะทำเหรียญเป็นที่ระลึก เมื่อสร้างพิพิธภัณฑ์เสร็จแล้วก็จะสร้างเหรียญเป็นที่ระลึก เพื่อเป็นสิริมงคลถ้าระลึกในใจมันก็จะลืมง่ายระลึกเป็นเหรียญคงจะจำได้นาน ท่านอาจารย์คงอนุญาตนะครับผมเอาได้ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์จะทำก็ทำนะ ถ้าเช่นองคมนตรีท่านก็ทำโอ้ทำมากนะลูกหลานเป็นถุงถุงถุงละร้อยนะ จากนั้นก็มาถวายให้หลวงตาแผ่เมตตาหลวงตามหาบัวแผ่เมตตาจากนั้นก็ไปหลวงปู่ฟั่น ไปหาหลวงปู่ท่านหลวงปู่เทศหลวงปู่ต่างๆในยุคสมัยนั้นที่ยังทรงธาตุขันอยู่นะ ท่านดร.เชาท่านจะไปให้ครูบาอาจารย์แผ่เมตตา ส่งกระแสจิตกระแสใจต่อเหรียญ รำลึกถึงหลวงปู่มั่น แต่ก็มามอบให้หลวงตามหาบัวหลายถุงเหมือนกันนะ หลวงพ่อจะ <laughs> พอเสร็จแล้วหลวงตาก็มอบให้ไปทำอินเอาไปท่านดิน หลวงพ่อก็มาก็แจกกันตะพัดตะปือเหมือนกันนะ <laughs> เหรียญทองแดง เหรียญเงิน เหรียญทอง เหรียญมัน6เหลี่ยมหรือ8เหลี่ยมนี่แหละเหรียญไม่ใหญ่นะลูกหลานนะ ก็เป็นที่ใส่ใจสนใจของผู้คนเหมือนกัน นี่ แต่สำหรับเหรียญหลวงตาไม่มีท่านไม่ให้ทำนะนี่แหละสรุปแล้วก็คือ ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายนี่ไม่ใช่สายมูนะลูกหลานนะพูดได้เลยว่าไม่ใช่สายมูไม่ใช่สายอยู่ยงคงกระพันชาตรี ไม่ใช่สาย นั่นแหละเป็นสายปฏิบัติ ให้ภาวนาให้มีศีลให้มีสมาธิให้มีปัญญาตามหลักธรรมคำสอนของพุทธะนะ อันนี้หลวงพ่อวันนี้หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวแนวปฏิปทาของครูบาอาจารย์ ให้คณะพวกเราคณะศรัทธาญาติโยมลูกหลานได้ยินได้ฟังนะ ท่านพูดยังไงผมหลวงพ่อได้ยินมายังไง หลวงพ่อก็มาเล่ามากล่าว มาถ่ายทอดให้ลูกให้หลานได้ฟังได้ศึกษานะ ให้ลูกหลานทั้งหลายเป็นศึกษาแล้วก็ให้นำไปประพฤติปฏิบัตินะลูกหลานให้สังเกตนะเมื่อฟังเดี๋ยวแล้วก็ให้สังเกต ให้ใช้สติให้ใช้ปัญญาให้ใช้ความรอบคอบให้แยกแยะนะ ถึงยังไงก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุมีผลด้วยกันทั้งนั้นแหละนะ วันนี้หลวงพ่อได้พูดในแนว ปฏิปทาของครูบาอาจารย์ให้คณะสัตยาญาติโยมได้ฟังได้ศึกษาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะลูกหลานนะ